สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับสายราคาถูกราคาขนาดกลางและราคาแพงว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าความจริงก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับกับราคาถูกนะครับกับราคาแพงว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับก็บางคนบอกว่าพี่อั้นมันแพงไปนะครับเพราะว่าเมตรละแปดสิบบาทกับเมตรละแปดร้อยแปดสิบห้าบาทมันแพงเกินไปนะครับเฮ้ยมันมีกลางๆหน่อยไหมครับอ่ามันมีนะครับกับเมตรละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็อย่างแรกนะครับตัวนี้เป็น canare l สอง t สอง s นะครับเมตรละแปดสิบนะครับตัวที่สองนะเป็น sommer carbokab นะครับเมตรละสี่ร้อยห้าสิบนะครับและตัวที่สามนะครับเป็น oyaide pa ศูนย์สอง v สอง นะครับก็เมตรละแปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดเราดูนะครับตามขนาดนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าของ oyaide นะครับกับของ Sommer เนี่ยเฮ้ยมันเกรดระดับ touring เลยนะเพื่อนบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใช้สายสองเส้นนี้อยู่กับคุณได้เป็นสิบปีสบายๆนะเพราะว่ามันเกรดทัวร์แบบงานแข็งมากนะแบบมั่นใจครับงานทัวร์แล้วแข็งมั่นใจมากครับกับสองเส้นนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมตรละแปดสิบบาทก็แบบธรรมดานะยังไม่ถึง touring นะครับอย่าไปรุนแรงกับเมตรละแปดสิบบาทนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มต้นลองฟังเสียงดูกันนะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางที่เธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควันหมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจ บางที่เธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจ บางที่เธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน โปรดลืมลืมเขาลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันและอยากขอลองดูใหม่รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้มีโอกาสแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน โปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันอยากจะขอลองดูใหม่รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวเมื่อมีโอกาสแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน โปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันอยากจะขอลองดูใหม่รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้จะมีโอกาสแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน ที่ยืนตรงนั้น มีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากว่าตอนนั้นไม่มีใครฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ที่ยืนตรงนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากว่าตรงนั้นไม่มีใครฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ที่ยืนตรงนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากว่าตรงนั้นไม่มีใครฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป